เราดูเรื่องของการเดินทางกันไปแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เราจะไม่ดูไม่ได้เลยก็คือบรรยากาศการสาดน้ำ
ครับ
โอ้โห หลากหลายพื้นที่ค่ะ เริ่มเล่นน้ำสงกรานต์กันแล้ว วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูกันที่ King Power ซึ่งเขาจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่นะคะ ภายใต้อภิมหาสงกรานต์รางน้ำเขาใช้ชื่อนี้ค่ะ เขาใช้ว่าม่วนหนุกสุขคักนี่
คือไม่ใช่แบบเล่นน้ำกันอย่างเดียวนะ
ค่ะ
มีมหกรรมบันเทิง มีเรื่องสืบสานประเพณี แล้วก็มีอะไรที่แบบให้น่าสนใจเยอะมาก
อย่าคิดว่าจะมีแต่ความสนุก
ครับ
วัฒนธรรมสีสันประเพณีมากันครบค่ะ
ครับ
ไปติดตามรายงานสดกันได้นะคะ ตอนนี้คุณวรพัฒน์พัทยากุลอยู่ที่ซอยรางน้ำแล้ว ไปดูบรรยากาศสดๆกันค่ะ
เรียกว่าเป็นไปตามธีมของงานเลยนะครับ อภิทุกอย่าง อภิอาหารการกิน อภิการแสดง อภิขบวนรถแห่ มาที่นี่ที่เดียวงานอภิมหาสงกรานต์รางน้ำที่ King Power ได้จัดขึ้น รับรองว่าคุ้มอย่างแน่นอนครับ โดย King Power ร่วมสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามของไทย คือเทศกาลสงกรานต์จับมือกับชุมชนย่านถนนรางน้ำจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่างยิ่งใหญ่ ภายใต้ชื่ออภิมหาสงกรานต์รางน้ำ ม่วนหนุกสุขคัก จัดเต็มอภิมหาความวาไรตี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีความสุขพร้อมสนุกสุดๆในเทศกาลสงกรานต์ที่จะเป็น festival ระดับโลก และนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก รวมถึงคนไทยเองต้องปักหมุดเป็นจุดหมายปลายทางที่แลนด์มาร์คสำคัญเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์แห่งใหม่ของกรุงเทพมหานครคือที่นี่ครับ บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงบ่ายเริ่มตั้งแต่อภิมหาขบวนแห่สงกรานต์สี่ภาคเมื่อสี่โมงเย็นที่ผ่านมาครับมีนักแสดงวัยรุ่นอย่างฟอสแล้วก็บุ๊กมาร่วมงานเรียกเสียงกรี๊ดจากบรรดาแฟนคลับได้อย่างล้นหลาม โดยขบวนแห่นี้จะจัดขึ้น สี่โมงเย็นตลอด หก วันนะครับ ก็จะมีศิลปินดาราผลัดเปลี่ยนกันขึ้นเวทีขบวนรถแห่ และพรุ่งนี้พิเศษหน่อยนะครับที่ King Power จะเริ่มเล่นน้ำเป็นวันแรก และเป็นครั้งแรกในถนนรางน้ำด้วยพรุ่งนี้จะจัดเต็มทั้งขบวนรถแห่และเวทีในการเล่นน้ำอย่างแน่นอนครับ ใช้แรงเยอะขนาดนี้ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารการกิน เพื่อที่จะเติมพลังงานแล้วก็ไปต่อได้นะครับ เพราะว่า King Power ยกอภิมหาความอร่อย จากร้านอาหารชื่อดังของไทย และของอร่อยในย่านรางน้ำกว่า ห้าสิบ ร้าน เช่นป้าแป๊ดลูกชิ้นยืนกินบุรีรัมย์เมี่ยงกลีบบัวจากนนทบุรีและอื่นๆอีกเพียบ มาให้คนที่เที่ยวงานได้ลองชิมหารับประทานกัน ไม่เพียงแต่ความสนุกสนานตามเอกลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคเท่านั้นนะครับ ที่นี่ยังมีโซนสำหรับสืบสานประเพณีไทย เอาใจสายบุญอย่างกิจกรรมส่งน้ำพระสี่ภาค ประกอบด้วยหลวงพ่อโสธรจำลองจากภาคกลางครับ พระศรีศากยมุนีศรีธรรมราชจากภาคใต้ พระพุทธศรีหิงภาคเหนือครับ และหลวงพ่อพระไสยจากภาคอีสาน ซึ่งทั้งหมดที่บอกมาประชาชนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตั้งใจมาเที่ยวงานแล้วก็ประทับใจในสิ่งที่ได้พบเห็นครับ เป็นไงบ้างครับ มาแล้วรู้สึกยังไง
สสนุกสนานค่ะ
เดินไปที่ไหนมาบ้างแล้วครับ
ไปที่เวทีการแสดงค่ะ แล้วก็เดินชมสินค้าภายในห้างค่ะ
อ่าวิธีการแสดงมีอะไรฮะตอนนี้
มีตอนนี้มีสุนทราภรณ์อยู่ค่ะ
อันนี้คือจริงๆเราตั้งใจมาสุนทราภรณ์เลยเปล่า
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับจัดหนักจัดเต็มสมใจไหม
สมใจค่ะ
มาทำอะไรครับ
มาหาศิลปินค่ะ
อ่าทำไมตั้งใจมาสงกรานต์ที่ King Power ครับ
เพราะว่าอยากอยากมาเล่นสนุกแล้วก็มาหาของกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าเราได้เดินไปไหนมาแล้วบ้าง
ไปดูบูธมาด้วยค่ะ แล้วก็เดินไปเรื่อย
รู้สึกไงบ้าง
ๆ รู้สึกสนุกนะคะ เพราะว่ามันแบบ มันมีอะไรให้ดูเยอะงานเนี้ยใช่
หลายคนไม่รู้จะไปเที่ยวสงกรานต์ที่ไหนอยากเชิญชวนให้มา King Power ไหม
เชิญชวนค่ะเพราะว่ามีกิจกรรมหลายอย่างให้เล่นเลยค่ะ แล้วก็แบบสนุกแล้วก็ผู้คนพลุกพล่านมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การันตีไหมล่ะ
สุดๆ
อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของส่วนใหญ่ที่มาท่องเที่ยวงานอภิมหาสงกรานต์ที่รางน้ำนะครับ เดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูภาพบรรยากาศตอนกลางคืนสักนิดหนึ่งว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง อันนี้คืออภิมหาความอร่อย ซึ่งเป็นอาหารที่จัดหนักจัดเต็มนะครับ มาให้คุณผู้ชมได้ลิ้มลองรสกัน สิ่งที่อยากให้เห็นมากที่สุดคุณผู้ชมครับ คือด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นโซนที่มีการเตรียมไว้เพื่อเล่นน้ำสงกรานต์ในวันพรุ่งนี้ ตอนนี้ลำโพงพร้อมแล้ว เวทีพร้อมแล้ว โปรเจคเตอร์พร้อมแล้ว สิ่งที่รอคือคุณผู้ชมพร้อมหรือยัง ถ้าคุณพร้อม พรุ่งนี้สามารถมาเล่นน้ำที่ถนนรางน้ำได้นะครับ
ขอบคุณคุณวรพัฒน์นะคะ
ครับขอบคุณครับ
โอ้โห
อืม
เห็นตอนแรกนึกว่าเราจะได้เห็นภาพคุณวรพัฒน์เขาเปียกชุ่มไปทั้งตัวนะ
อ๋อเขาเล่นพรุ่งนี้ฮะ วันนี้
ที่ไหนได้เห็นภาพเขาเนี่ยคืออิ่มเอมไปทั้ง คือกินอย่างเดียวสุขกับการกิน
ห้าสิบ ล้านค้าจากทั่วประเทศ
โอ้
ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเสน่ห์ไม่ได้อยู่ที่ลูกชิ้นอย่างเดียวนะ
ค่ะ
น้ำจิ้ม ลูกชิ้นยืนกินของบุรีรัมย์เนี่ยน้ำจิ้ม
อืม ค่ะ แล้วพอเห็นเขาไปกินอย่างนี้ โอ้โห อิจฉาเลยไม่รู้เขากลับมาแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเขาจะเอามาฝากเราหรือเปล่า
<laughs> ครับ
เออ ต้องรอดูนะคะ
ฮะ